เบิ่งเมนูบ้านๆอีกเมนูหนึ่ง พื้นบ้านอยู่บ่แม่นี่
อืม พูนบ้านโบราณเนาะ คนของ
เขาเห็นเขากินกับหยังส่วนมากกับแจ่วพริกจีน
กับลวกผัก
ลวกผักแม่นบ่คือต้มมะเขือนี่เรียบร้อยเลยแม่นบ่นี่
ต้ม ต้มมะเขือ ต้มมะเขือมะแข้งลวกผัก ตำนิล
อืม
น้ำขางเฮียนห้องนี่ล่ะ
คือบ่ลวกผักอันนี้แหมคันแม่ยา
เจ้าก็บ่เห็น
โอ้
พ่อมาไว้ให้
ลวกแค่มะเขือเว้ย นี่ครับ ใส่ชูรสกับน้ำปลาครับนี่
บ่ทันได้ใส่
แม่ ใส่หยังอีก
บ่ทันได้ใส่อัน
เทียมหอมแดงบ่เกี่ยวเลยเนาะใส่ต้นหอมบ่
อันคือต้นหอม
ตำให้มัน
บ่ทันได้เอามะนาวใส่อยู่ตำ
โอ้ใส่บักนาวนำ
อืม
แจ่วกับลวกผักสูตรยายตึง แล้วมีปิ้งปลาแห้งนำ แซ่บๆครับนี่ ชื่ออีหลีมันชื่อว่าจั่งใดแม่แจ่วพริกจี่เลยบ่
เจ็ดกี
แม่นแจ่วบักนาวแม่นบ่
บ่
แจ่วพริกจี่ กับลวกผักนึ่งปลาก็ได้แม่นบ่แม่
อืม
มันแก้วครับ มันแก้วภาษา Luk Esan หนึ่งปี ใหญ่แม่บ่หาแนวมาหมกหนึ่งโอ้ บ่นึ่งกินลองเบิ่งแหน่ว่านึ่งซื่อซื่อก็แซ่บเดะนี่
โอ้ ก็แซ่บเบิดเนาะ
อีหลีแหล้วนึ่งปีนึ่งใส่ปลายังเคยให้กินอยู่เขาเจ้า บาง พื้นที่เขานึ่งกินเดะ ซิมครับ
ใส่บักนาวก่อน
คือจั่งใส่ทีหลัง
มันสิกินไปหลายอยู่เนาะ มะนาว มะนาวบ้านนั่น
หน่วยใหญ่แต่บ่มีน้ำ
มันน้ำอยู่เดะล่ะ
มีบ่
หอมพร้อม ขวดน้ำ
อ้า
<laughs> เพิ่มนิดหน่อย
บ่
เพิ่มนิดนึง พอเลย
เรียบร้อยแล้วทีนี้ เรียบร้อยครับ แจ่วพริกจี่สูตรแม่
เรียบร้อยแล้ว
เอาเขียวงาวลงเปียกหนึ่งพร้อมให้จะหอม เป็นเทคนิค
ทับพี่ไม่แม่ จ้ำแจ่วนี่ก็แล้วแล้ว ต้องลวกผัก
อืม
แจ่วแม่ลูกอ่อนตอนสมัยโบราณเอิ้นแจ่วแม่ลูกอ่อน
เอาเขาเอิ้นแจ่วแม่ลูกอ่อน
ที่ตำบ่ใส่ปลาแดกเอ
อืมย่านพิษ
อย่างพริกจี้บักพริกแล้วก็ตำใส่บักนาวจั่งซี้ล่ะ
อืม
ตำใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
มีกระเทียมก็ใส่บ่มีก็แล้วไปอัน
แต่ติ
เขาเจ้า
มีอยู่ใส่ได้เฮ็ดตึง
คนออกลูกเขาเจ้าจั่งให้กินกระเทียมมันจั่งเลือดดี อืมตำถั่วจักหน่อย พริกปลา
ครับลวกผัก รอเบิ่งตอนชิมครับแซ่บแน่นอนแจ่วบักพริกจี่
อืมคุยกัน ปากโหกพอดี
บ่เผ็ดปานใดพริกอันนี้คุยได้สบาย อื้อหือ ปิ้งปลากำลังเหลือง ยอด นี่ครับ
นั่นแม่อาบน้ำให้นอนดีเด้อ
นี่ตำบักถั่วต่อไปเมนูต่อไป ไผ ผู้ใดหยอกกันอยู่ทางผมว่า หือ ไผหยอกกันทางนี้ ปั่นมันนอนแล้วนอนเฝ้าเมียวเมียวแล้ว นอนเบิดมื้อเล่นบ่สบายเด้นั่น อืม แซ่บนะ บ่ต้องตำหลายแม่ตำพอดี กับต้มไข่แซ่บเด้อตำถั่ว
อืม เอาออกไป เย็นดีเกินร้อนเลย ถ้าสายพ่อปั่นก็เจ้าตำครัวบ่เป็นหลาย
อืม
เอาเขาไป จัด
ตายเพราะว่าเขาเบิ่งซื่อได้เบิ่งยายตึงโดนโดนซื่อ มีคนมักเฮ็ดกับข้าวมักอยู่บ่แม่
หัวเฮ็ดกับข้าวผู้ใดเขาสิจะเฮ็ดทั้งข้านตาย
หึ บ่มีคนมักแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แม่
โอ้ยเขามักเบิดตลาดนี่เนาะ
เอ้ยแหน่
เฮ้ยถามพ่อไปหยัง ยายนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บตัวโดน
อื้อ ดีใจอยู่บ่ที่นี่
ข้อยมาซื้ออยู่ตลอด
ดีใจอยู่บ่แม่ที่คนยอง
โอ้ยมันลึงแล้วมันบ่แซ่บแม่มันสิได้ขายสิบปี
บ่ อืม
มื้อนี้ก็ได้เงินสี่ห้าพัน
โอ้ โอ้แต่โจรนำแต่มื้อหน้า
เอ้ย
มาปล้นพอดีล่ะ
เฮ็ดได้หลายขายได้หลายเด้อ งานใหญ่ๆ
จั่งว่าเพิ่นบ่อยู่บ่เซาจักเที่ยเพิ่นได้ขายของดี มื้อเดี๋ยวสิไปถ่ายตลาดสามหมออยู่ซั้นแม่ตลาดใหญ่
เฮ็ดหลายได้ขายหลาย บ่พอขายเที่ยได้สามหมอน ยืนแต่บ่าย ตั้งแต่บ่ายสามเนาะ ฮอดทุฮอดทุ่มหนึ่งเนาะ
มื้อใดขายดีได้ซื้อลาบเป็ดมาเต็มเลยเทิงปิ้งตับข้าวปั้น
เขามักหลายเด้
บ่ ลักกินปิ้งตับมันอยู่หรอ
บ่มีตับ ขายของเบิดจั่งว่าไปซื้อของเขาเขาสิเบิด บ่ได้ซื้อไว้แต่เว็น ปิ้งใส ย้านแม่อาบน้ำให้เด้ นอนเล่น บ่อาบให้เด้อ
พอบ่แม่นี่พอบ่
พอแล้ว
มันต้องสุกคักเดะ
โอ้ยสุกส่ำนั้นเนาะ
โอเคซั้นพอก็พอ แล้วครับ มันสิกรอบโพด นี่
เอาผักกะเดามากินกับลาบเป็ดนี่พร้อมเอาผักขาวคั่วนั่นมาเด้อ มีมัดผักกะเดาอยู่
เตรียมผักไว้พอยังกันถ่ายบ่ทันจักเที่ยญ้อนผักเพิ่นบ่มาจักเที่ย
โอ้นี่ผักขาวคั่ว แม่ซื้อลาบเป็ดมางั้นมันไม่กินกับผักกะเดา
ถั่วอันนี้ตำแซ่บแซ่บถั่วถั่วหยังแม่ว่าเพิ่น
ถั่วอุ่ม
ถั่วอุ่ม
เขาเอิ้นว่าถั่ว ทุ่มมันเป็นอุ่ม
เป็นพุ่ม
มันเป็นพุ่ม ถั่วพุ่ม
เรียบร้อยไปที่ ในแค่นี้นะครับโทรศัพท์ร้อนแล้ว หยุดก่อน
โอ้ยตาตำ
หาเบิ่งตอนกิน
ตำบักถั่วก็มาถ่ายเอาเงินหมอง